สวัสดีนะครับเพื่อนตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องต้นสมภพนะครับวันนี้มีโอกาสดีเนาะที่ผมจะพามาดูงานระบบน้ำสวนทุเรียนที่เป็นโซลาร์เซลล์ 100% เนาะที่รับปากไว้นะครับแปลงนี้ อยู่ที่โคราชนะครับดินเพื่อนจะเห็นว่าเป็นสีแดงสีดำเนาะสวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสเปคการทำงานของแปลงนี้ไว้หน่อยนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่หาดูยากนะครับสำหรับช่องผมคือ ระบบน้ำของผมเองด้วยนะครับนี่เพื่อนดูเนาะ พื้นที่4ไร่นะครับทุเรียนประมาณ100โคกนะครับ แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์ 100% เดี๋ยวเพื่อนดูโซลาร์เซลล์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการทำงานให้ฟังตอนนี้มีงานโซลาร์เซลล์กับสวนทุเรียนเข้ามาในทีมงานผมค่อนข้างเยอะเนาะ นี่นะครับ8แผงนะครับ ชุดนี้คือ8แผงปั๊มที่เราใช้นะครับคือตัวนี้อันนี้เป็นปูบ่อผ้าใบด้วยนะครับเพื่อน ช้าๆนิดนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับนี่นะครับปูบ่อผ้าใบแหล่งน้ำใช้บาดาลดูดเข้ามานะครับนี่เพื่อนดูเนาะตอนนั้นคือปั๊ม Mitsubishi WCL 3แรง3นิ้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน นี่นะครับลงแพนะครับ อย่างนี้เนาะ เปิดปิดปั๊มผ่านออนไลน์ 100% นะครับนี่ อย่างนี้นะครับเพื่อนปั๊มที่เห็นนะครับถ้าผมจำหน่ายอยู่ 5,500 บาทนะครับนี่แต่ว่าอันนี้เป็นทั้งชุดนะครับเนี่ยปั๊มพร้อมสายส่งนะครับพร้อม โซลาร์เซลล์พร้อมใช้อย่างนี้นะครับเทปูนพื้นนะครับนี่8แผงอย่างนี้เนาะนะครับ550 บาทสามารถที่จะทำให้ปั๊ม Mitsubishi WCL 3แรง3เฟสทำงานได้ 100% นะครับรดน้ำทุเรียนได้ตั้งแต่100ถึง160 ต้นนะครับอันนี้คือทุเรียน100 ต้นนะครับเดี๋ยวมาดูความแรงเนาะ เมน4นิ้วนะครับ เมนรอง3นิ้วเมนหลัก4นิ้วเมนรอง3นิ้วเข้ารอง1นิ้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูความแรงนะผมจะเปิดให้ดู นะครับตอนนี้ก็ เสร็จงานแล้วนะครับสักครู่นะครับ อ่ะณตอนนี้คือเวลาเดี๋ยวเพื่อนดูเวลานะ บ่ายโมงมองไม่เห็นนะเพื่อนไอฟัง ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับการทำงานของโซลาร์เซลล์ก็ 100% เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตู้ control เนาะ เดี๋ยวเปิดนะอ๋อดูพี่เขาแคะขยะดูความแรงของน้ำเนาะ ก็เปียกเอาเพื่อนโซกดูความแรงนะครับนี่ อันนี้คือ1หัวเนาะความแรงขนาดนี้นะครับอย่าถามนะว่าทุเรียนต้นเล็กต้นใหญ่ใช้ได้ไหมนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังเดินเคลียร์ขยะรอบแรกกันอยู่นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเพื่อนดูผมจะ สักครู่นะครับ อย่างนี้เนาะ เอ๊ะทำไมขาตั้งกล้องผมมันอยู่บนขอบบ่อเพื่อนนะครับวางแล้วมันก็ด็อกเด็กด็อกเด็กนะสักครู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ดูนะครับว่าความแรงอ่ะถ้าเรามองในวงรัศมีเนี่ยมันเต็มโคกอยู่แล้วเนาะนะครับใช้เทอร์โบดาวแปลงนี้ใช้เทอร์โบดาว300 ลิตรนะครับ เปิดปั๊มผ่านออนไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ให้ดูนะตอนนี้แป๊บเดียวแฉะหมดแล้ว ระบบนี้เป็นระบบที่ประหยัดน้ำที่สุดในตอนนี้นะเพื่อดูแบบนี้เนาะนะครับเราจุ๊บเข้าไป อึ๊บ อย่างนี้ นะครับ ชุดนี้นะครับแปลงนี้น้องเขาเหมาผมทั้งค่าแรงในการวางระบบน้ำนะครับค่าแรงในการวางระบบน้ำเนี่ยผมเหมาเฉพาะค่าแรงนะไร่ละ 5,000 ที่นี่คือ4ที่นี่ผมเหมา 6,000 นะครับเพราะนอกอำเภอแกลงนะครับก็ 30,000 บาทนะครับค่าแรงในการวางระบบน้ำไม่รวมแมคโครไม่รวมอะไรเฉพาะค่าแรงงานออกแบบเนาะนะครับ แมคโครและท่ออยู่ที่เจ้าของสวนเองนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือเหมาทำโซลาร์เซลล์นะครับ ที่จะใช้กับสวนทุเรียนได้ 100% นะครับ เดี๋ยวเพื่อนเข้าไปดูโซลาร์เซลล์ โครงสร้างโซลาร์เซลล์แล้วก็ดูตอนเนี้ยผมจะสอนวิธีการอ่านเฮิร์ตของ วิธีการทำโซลาร์เซลล์เนาะแล้วจะบอกเกร็ดในการทำโซลาร์เซลล์สำหรับงานสวนที่ได้ผลจริงให้ฟังด้วยนะครับนี่เพื่อนดูเนาะ อันนี้คือตู้อินเวอร์เตอร์ของแบรนด์ UMC นะครับ ของอาจารย์อำนวยนะครับอาจารย์มีเมตตามากโทรไปที่ไรแกก็จะสอนความรู้นะครับเพื่อนดู 50 เฮิร์ตซ์เต็มเปรี้ยนะครับในเวลา มองไม่ค่อยชัดเนาะผมอ่านให้สักครู่นะเพื่อน นาฬิกามันเวลาจะใช้งานชอบไปออกกำลังกายอะไรไม่รู้บ่ายโมงนะครับมองไม่เห็นเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้คือเวลาบ่ายโมงครึ่งจะ2 โมงแล้วเพื่อนเห็นไหม50 เฮิร์ตซ์เต็มเปรี้ย นะครับนี่ ตัวนี้คืออุปกรณ์เปิดปิดปั๊มผ่านออนไลน์นะครับ ใช้เราเตอร์แปลงนี้ไม่มีไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับนี่แปลงไฟมาใช้กับเราเตอร์เพื่อสั่งควบคุมการเปิดปิดปั๊มนะครับนี่ เป็นสภาพนี้เดี๋ยวเพื่อนดู ตัวนี้เราก็สามารถที่จะสั่งงานผ่านมือถือได้ 100% นะครับ เดี๋ยวเพื่อนดูแผงนะครับดูการตั้งแผง ประมาณนี้นะ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับปั๊มตัวนี้ตอนนี้ก็เปิดควบคุมโดยโทรศัพท์เครื่องที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่แหละแผง8แผงคือแบบนี้เนาะโครงสร้างค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ยเพื่อนดูความเปียก เปิดแค่20 นาทีนี่น้ำทุเรียนคุณก็เจิ่งหมดแล้วนะครับ เสียดายน้องเจ้าของสวนไม่อยู่นะครับตอนนี้เขาไปซื้อซิมมาใส่กล้องวงจรปิด นี่เพื่อนดูเห็นไหม8แผงนะครับในราคา 90,000 บาท เสา6เสานะครับทั้งหมดเทปูนหมดแข็งแรงนะลมมาไม่มีโยกนะเทปูนตีนนะครับอ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวแปลงกันตอนนี้อยู่ในช่วงขั้นตอนการเคลียร์ขยะเนาะ อันนั้นทีมงานนะครับ ทีมงานมีเสื้อทีมใส่นะครับแต่ว่าผมไม่มี <laughs> อันนู้นเป็นประตูน้ำนะครับทำประตูน้ำไว้เผื่อในอนาคตเนาะนะครับแต่ว่าความจริง 1-4 ปีเนี่ยเราไม่ได้ใช้ประตูน้ำอยู่แล้วนะครับ โอเคแรงดี มีรวมไหม ไม่มีปุ๊ดปัด ตอนนี้เดินเช็คระบบน้ำกันอยู่นะครับตอนนี้งานของพวกผมก็เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวแมคโครเขายังเหลืองาน แมคโครเขายังเหลืองาน กลบนะครับ งานท่อเรียบร้อยแล้วนี่เพื่อนดูที่การเดินท่อแบบนี้เนาะนะครับเราใช้ท่อ1นิ้วฝังตื้นนะครับ ท่อ1นิ้วปกติแตกยากอยู่แล้วแตกก็ซ่อมง่ายเพราะมันอยู่ตื้นเนาะแต่ถ้าเป็นเมนมันจะอยู่ลึกนะครับนี่วิธีทำงานนะครับเป็นแถวเป็นแนว อ่ะเดี๋ยวเราดูข้างบนกัน นี่นะครับ ผมก็รอน้องเจ้าของสวนเดี๋ยวแดดหมดนะครับส่วนใหญ่ระบบโซลาร์เซลล์อ่ะมันจะเปิดและมีประสิทธิภาพสูงนะครับตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 2 โดยประมาณเนาะนะครับมันจะทำเฮิร์ตได้เต็มที่นะครับ อันนี้เพื่อนดูแปลงนี้คือ100 โคกนะครับพื้นที่4 ไร่ปลูกระยะ8x8 ที่โคราชนะครับดินแดงสวยงามมากเพื่อนดูนะ เวลาทำงานจริงเจ้าของสวนทำอะไรครับเข้ามานะครับ เปิดปั๊มผ่านมือถือเสร็จแล้วก็ในมือถือในแอปมันจะตั้งเวลาปิดได้นะครับ นี่เพื่อนดูเนาะสภาพการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก็เป็นผลงานที่ภูมิใจอีกแปลงหนึ่งอันนี้หัวแปลงเนาะเพื่อนน้ำเพื่อนดูหัวแปลงเนาะหัวแปลงกับท้ายแปลงความแรงของน้ำเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ ผมจะดึงให้ดู เวลาถ้าเราดูหัวน้ำเนี่ยเราดูจากที่มันเป็นรัศมีอย่างเงี้ยมันจะดูยากเนาะแต่เดี๋ยวเวลาที่เราถอดจุ๊บเราดูความสูงของมันเราจะรู้แรงดันในระบบเนาะว่ามากน้อยไงตัวนี้คืออยู่หัวแปลงนะครับอยู่จุดที่ห่างที่สุดสูงที่สุดเนาะเดี๋ยวเพื่อนดูความแรง ของหัวน้ำที่อยู่หัวแปลงเนาะ ตอนนี้ ใครสนใจจ้างงานก็ทักมาล่วงหน้าได้นะครับนี่เพื่อดู นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะถอดอีก step นึงให้ดูคือถอดหัวใหญ่ เพื่อคอยดูนะครับว่ามันแรงแบบไหน หัวแปลงท้ายแปลง ถ้าเรานี่เห็นไหม ถ้าเราวางระบบน้ำได้ดีนะครับออกแบบได้ดีหัวแปลงท้ายแปลงมันจะใกล้เคียงกันนะเพื่อนนะ อ่ะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ผมทำงานอยู่3วันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโซลาร์เซลล์ทำอยู่2วันนะครับใครสนใจจ้างงานก็ทักมาได้เลยนะครับราคาก็บอกไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนดู ความสวยงามของแปลงนี้เนาะเวลาลมมานะครับนี่ มีโทรศัพท์เข้านะครับแต่ไม่ได้รับ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเพื่อนดูเนาะ ดูบรรยากาศนะครับนี่บรรยากาศของการทำงาน เห็นไหม เพื่อนดูเนาะ นี่บรรยากาศแบบนี้เนาะเสียงคือจะเย็นเลยครับในพื้นที่มันเป็นละอองเนาะหัวที่ใช้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เต็มพื้นที่แบบนี้เนาะพื้นที่4ไร่ความจริง ปั๊มมิตซูบิชิสเปคนี้นะครับโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับสามารถเลี้ยงทุเรียนตั้งแต่5ไร่ขึ้นไปนะครับถึง10ไร่ได้นะครับ คือมันก็คือปั๊มมิตซูบิชิ WCL 3 แรงนั่นเองนะครับแต่ผมจะบอก trick ไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานโซลาร์เซลล์กับสวนทุเรียนหรือสวนผลไม้ให้ได้ผลจริงให้ได้ผลดีเนาะสำคัญที่สุดคือการออกแบบระบบน้ำนะครับระบบน้ำที่ผมออกแบบไว้คือการเปิดทีเดียวจบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะชิงเวลาในการ ทำงานเนี่ยแค่สมมติว่าแปลงเนี้ยสมมติว่าแปลงนี้มี3ประตูนะเพื่อนเนาะประตูหนึ่งใช้เวลา30นาทีในการรดน้ำเนี่ยเสร็จทั้งสวนเนี่ย3ประตูคูณ40ก็คือต้องใช้เวลา2ชั่วโมงเนาะ60ใช้เวลา2ชั่วโมงนะครับทีนี้เวลา2ชั่วโมงเนี่ย บางทีแดดหุบบางทีไม่มีแดดนะครับคุณก็จะใช้โซลาร์เซลล์ไม่ได้ผลแต่นะครับถ้าคุณออกแบบระบบน้ำให้เปิดทีเดียวจบแบบที่ผมทำเนี่ยเพื่อนเห็นไหม แปลงนี้สเปคการรดน้ำคือเต็มที่นะครับ ตอนต้นเล็กเนี่ยปีแรกเนี่ย20 นาทีวันเว้นวันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่า เวลา 2 วันเนี่ยคุณต้องการเวลาที่มีแดดจัดแค่ 20 นาทีเท่านั้นคุณก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับอันนี้คือวิธีการทำงานจริงเนาะนะครับแต่ในเวลาที่ทุเรียนแปลงนี้โตนะครับเราหัวน้ำในลักษณะเนี้ยจะใช้เวลาในการรดน้ำอยู่ที่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับก็หมายความว่าทั้งในเวลา 2 วันเนี่ยเพราะมันให้น้ำมันให้วันเว้นวันเนาะในเวลา 2 วันเนี่ยคุณต้องการแดดจัดแค่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับเนี่ย สามารถทำได้จริงอยู่แล้วเนาะนะครับแต่กับการทำเมื่อคุณมี 3 ประตูนะครับหมายความว่าแปลงนี้คุณต้องใช้เวลารดน้ำ4 ชั่วโมงครึ่งนะครับทีนี้เวลาการพลิกของโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่9 โมงถึงบ่าย 2เนาะนะครับทีนี้ว่าถ้าคุณออกแบบไม่ดีเนี่ยแล้วใช้ประตูน้ำเยอะนะครับเท่ากับว่าคุณใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะหาแดด ที่จัดในการเปิดโซลาร์เซลล์ 100% ได้ยากเนาะนะครับนี่คือวิธีการออกแบบที่มีประสิทธิภาพสำหรับโซลาร์เซลล์เนาะนะครับนี่ ก็เป็นการทำระบบน้ำที่ ผมภูมิใจนะครับถ้าสมมุติว่าเราเปิดปั๊มน้อยนะครับหมายความว่าเราใช้น้ำน้อยแต่ทุเรียนคุณต้องโตดีด้วยเนาะซึ่ง ถ้าใครติดตามโซเชียลของผมอะเพื่อนจะเห็นว่าทุเรียนผมก็โตค่อนข้างดีเนาะและใช้ระบบน้ำในลักษณะแบบนี้แหละนะครับแต่ด้วยที่บ่อเนี่ยมันเป็นบ่อเล็กนะครับน้ำน้อยใช้บาดาลในการยิงเข้าบ่อเสร็จแล้วดูดขึ้นมาใช้นะครับแบบนี้ ระบบน้ำและโซลาร์เซลล์ที่ผมทำเนี่ยยิ่งมีประสิทธิภาพสูงเนาะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นน่าจะได้เกร็ดความรู้และบรรยากาศในการทำงานนี่เพื่อนดู เนาะแบบนี้เนาะนะครับเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวก็จะลาไปก่อนนะครับสำหรับโคราชแล้วก็มีอีก 11 ไร่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันนี่แหละนะครับวันนี้ผมจะเข้าไปดูงานถ้ามีโอกาสก็จะได้ทำเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปสั้นลง YouTube ด้วยใครอยากสนับสนุนกันอยากมีระบบน้ำที่ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับทักมาสอบถามนะครับจ้างงานกันได้นะครับราคาไม่แพงเนาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปสั้นๆส่งงานให้ลูกค้าเนาะ นี่นะครับกับระบบน้ำสวนทุเรียนโซลาร์เซลล์8แผง 100% เนาะนี่ตรงนู้นนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ